คอนเสิร์ต
ดูด้วยดูในทวิตด้วย
เพลงพวกมึงจะเหลือ
ดูในทวิตด้วย ที่กูสั่งไปตบอีโวแม่งมาแม่งกลับมาเอายันแลนเราเลย ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้หยามหน้าพวกแม่งเว้ย
เย็ด
夜の街迷いしけカレーの乱歩どこから来たのよみすぼらしいね。
ดูดอะไรเนี่ยมึงดึงยาวจังอ่ะ
ไอ้แซมอยู่ไหนวะ
ขายแร่หน่อยอยู่นี่ข้างหลัง
บุหรี่พี่ขอดูบุหรี่เฮ้ยพี่ขอบุหรี่ตัวหนึ่งมันนึงจะจบจะหมดละ
กองที่ขอ
แมวเร็วมาเลยไปดูบนรถ
ขายแรก เบิกรถไปเลยเบิกรถไปแลนเขียวเลย
เขาดูเหี้ย
รถอยู่แลนเขียวดิ
ไม่มีรถคันอื่นเลยเหรอเดี๋ยวนี้จะไปตู้อ่ะ
<laughs>
แม่
ลืมจ้า
อย่าชิปหาย
เฮียลืมจ้า พี่เร็ว2 ทุ่มครึ่งเราต้องไปแล้ว
พี่ไปเอานี่อยู่อันนี้ก่อนนะตั๋ว
กูกำลังไปเนี่ย
แบนเดดได้ไปเอาแร่มาขายได้หรือแบนเดด
มึงเชื่อกูไหมแซมงานเนี้ยไม่มีหรอกแบนเดดอะ
ไม่กลัว
ไม่มึงพกเพลงมาในตัวด้วยนะ
เออ มึงเชื่อกูเหอะมึงใส่เพลงไว้ช่อง
ไม่ต้องละไม่ต้องละ
เออ
Hello my friend my name is
อะไร
เดี๋ยวมึงเชื่อกูไหมหลังจากจบงานคอนเสิร์ต
ดูด้วยดูในทวิตด้วย
เพลงพวกมึงจะเหลือ
ดูในทวิตด้วย ที่กูสั่งไปตบอีโวแม่งมาแม่งกลับมาเอายันแลนเราเลย ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้หยามหน้าพวกแม่งเว้ย
เย็ด รูปเปียไหมโจ
อะไรข้างพี่มันไม่ใช่ผมเหรอ
นิดนึงพี่ อะไรนะ
ข้างพี่จริงมันต้องเป็นผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นั่นแฟนกู
มันไม่ใช่มึงตั้งแต่มันมีแฟนแล้วเว้ยไอ้แซมไอ้เหี้ยมันก็ดูอยู่
ไม่มึงก็มีแฟนนะแซม มึงก็
อ้าว
แต่กูไม่เคย
ไม่ต้องพูด
ต่อให้มันมีแฟนแต่มันไม่เคยลงรูปอย่างนี้ไงถูกปะล่ะสัตว์
ทำรูปอย่างเงี้ย
มัน
กูเคยลงไหมกูถามจริง
แต่ เพื่ออะไรอ่ะ
กูถามหน่อย
จะไม่บ้านเดียวกันไม่ดิดกันไม่ใช่เหรอสรุปยังไงจะดิดกันใช่ไหม จะดิดกันใช่ไหม
ไม่ดีหรอกเว้ยแต่มึงทำไม่ถูกแค่นั้นแหละ
ผมไม่เคยเอารถคนในบ้านไปขายแล้วกัน
ถูกป่ะแซม เอ้า แล้วมึงจะดีพี่เรืองทำเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ
ผมไม่ได้ดิดเว้ยแต่ไม่คือความจริง
เออไอ้เหี้ยเหลืองแม่งครับ
<laughs> พี่
แม่ ขอโทษที
แซมดูกูร้องเพลงปลุกใจอะป้าแซม
อันนึงเปิดโกโก้ก่อน
โอ้โหเปิดหาป้ามึงอะติ2 ทุ่มมีสัตว์ ใครมั้งแต่กี่โมง
พี่ไม่เอาพี่พอ
นี่พี่กำลังจะด่าผมอยู่
โทษทีน้องรัก
ลองมันดีแค่ไหนเนี่ยพี่ลองเปิด
แค่นี้น้องมันก็ไร้ความรับผิดชอบพอละ
โอเค
มีทั้งคมมีดแล้วก็กระสุนเพราะว่ากู
เออ
กูเล่กูอยากจะนอนหลุม
รีบกูอยากจะนอนหลุมอ่ะไม่เคยกลัวมันจะโดนลุมถึงกะรีบไม่อยากโจดไม่ก็รอซุ่มอ่ะกูไม่สนใจแม่งกูนอนกูเพื่อคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่าเนี่ยคุ้มอ่ะส่วนแม่งก็ชุมแล้วมันจะโดนอุ้ม4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูจะตี
4 ทุ่ม 5 ทุ่มกูตีไว้โยมมึงแกไม่ใช่หรอแกไม่ใช่หรอเนี่ยเออดาวก็เบอร์เตอร์ว่ะ
โยมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอเสียงปืนดังมึงแม่ง ปังปังปังมึงจะตีกันอีกเหรอคิดได้พ่อหนุ่มอยู่ตะเลิดจะมาเจอพ่อมึงนอนป่วยแม่มึงนอนเออเสื่อนคาชีวิตเพื่อนเจอแล้วใจเจอ
cover ไหม cover ไหมพวกมึงอะ cover ไหมไอสัตว์ฮะร้องเพลง เอ้า นี่ไปไหนนี่
ผมพุ่งเกินโทษที
เหี้ย
เดี๋ยวงอจ้า
ไอ้เจ้าน้องแจ้ง
พี่จะงอจ้า
ที่เจ้าน้องแจ้ง เจ้าน้องแจ้ง
พี่จะงอจ้า
เฮียแซมเดินหลอก
เนี่ยเอ้ย ว่าน้องกูทำเหี้ยอะไรนี่
เฮียแซมเดินหลอก
ไอ้เจ้าน้องจ้า
เฮียแซมแกจ้าเฮ้ย
อุ้ย
โทษทีน้อง
เฮ้ยกูพก AD ไว้ด้วยเลยเดี๋ยวได้ปั๊มเด็กบ้านแน่กูดูตรงละ
กูเลยกัน
ไม่กูพกเพนก่อนเลยนะ 20 ขวด
ไม่น่าจะมีการปล้นเกิดขึ้นพกไม่สักเสียนเลยเด็กบ้านกูเยอะ
20 ขวด AD
เอเดียไป5เลย เอาไปเท่าไหร่พี่เอาไป
AD กูไป10
เออเอาไป10เอาไป
ทำไม
เชี่ย เพื่อแบบว่าเราอยากฆ่าใครเงี้ยเราก็ฆ่าแล้วก็ปั๊มแม่งขึ้นมาเอาสะใจแม่งจะได้ไม่ด่า
ฉันให้เขามาอยู่ในนั้นว่าไง คุณหนูน่าจะเข้ายังเข้าไม่ได้อ่ะ
ไอที่น้องเบิกอะไรน่ะ
พร้อมปะวะแซม
ให้ไปยัง
ไปพี่ไปงานวัดเลย
อ้าวแล้วทำไมเพิ่งมาบอกเขา
ไม่คุณหนูยังเข้าไม่ได้เลยตอนเนี้ย
ไม่เขาจะบอกว่าน้องซื้อน้องเบิกไปซื้อปูนใช่ไหม
ได้เดี๋ยวถ้าเขาเข้ามาแซมให้ไปเข้ากับพี่มีนโอเคครับ
ซื้อปูนกี่ถุง 105ถุงเท่าไหร่ อือฮึ ไม่เราจะบอกเธอว่า ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าต่อไปเนี้ยถ้าจะเบิกอ่ะให้มันขึ้นบูปินให้ได้ก่อนมันขึ้นบูปินได้ยัง แล้วมันมีไวเบแล้วมันมีไวเบไหม
พี่โจไปขายตัวผีปะ
เออก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่าให้มันหาให้ครบแบบนี้ก่อนเว้ยแล้วมันค่อยนี่ทีเดียว
ตัวละ 50,000อะ ตั้งงานอะ
ฉันแม่ผีหลอกนะไอ้สัตว์ตัวละ50,000นะ
โจ
ให้เอาง่ายให้ของมันครบก่อนอ่ะคือตีอ่ะมันตีเมื่อไหร่ก็ได้เว้ยแต่ให้ของมันครบก่อน
แซมท่านี้นะอย่าลืม
ค่าเรียกอะไร
ขอหมายถึงว่าให้มันหาไวเบหรือว่าพวกบูปินขึ้นบูอันดับแรก
134ไง
เสร็จปุ๊บให้มันหาไวเบอีก10อันเพื่อขึ้นบูปินปากหลามก่อนเอ้ยขึ้นปากหลามก่อนเพราะมันต้องใช้ปากหลาม10อันเขาจะเอาไวเบอ่ะไวเบใช้ปากหลาม10อันนั่นแหละ ตามนั่นแหละให้มันหาของครบก่อนแล้วค่อย ให้มันไปซื้อทีเดียวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันเอาไปซื้อเสร็จปุ๊บมันจะหาของไม่ได้
นี่โจทานโอเวอร์ครับอยู่ดูไว้ครับ
เข้าใจใช่ปะ
จากใจนักเลงเก่า
เจอกันที่แลนด์เขียว
พี่โจเปิดได้เหรอเพลงนั้น
โอ้เวอร์ชันอันนี้ไงที่พี่บอกไงเวอร์ชันไหนอะ
ได้เหรอ
ฉันเดินทางนี้มาก่อนแล้วอย่าทำอย่างนั้นเลยร้องพิษทอนร้องพิษทอน ที่รันฟันแทงกูเคยแล้วที่มึงเคยทำกูเคยแล้วที่เจ๋งว่ามึงก็เคยทำไอ้เรื่องเร็วๆเรื่องลายยามกูทำมา
ไอ้เรื่องเร็วๆเรื่องอะไรยาม โจ
แต่
ก่อน
ทำ
กูก็ไม่เข้าใจนะเว้ยว่าบ้านแม่งอยู่ห่างกันแค่10 กว่านาทีกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมันจะมาหากูเมื่อไหร่
โอ้ ย ทำตัวเองให้เดือดร้อนขนมองพ่อแม่ไม่สั่งสอนสั่งสอนแต่กูไม่เคยจำหวงกับสิ่งที่
โคตรอยากตดเลย โคตรอยากตดน้ำเลย
ไม่รอบเนี้ยพี่เอาไอ้ที่กองอ่ะไปตากให้แห้งๆนะ
กูทำไปถูกทุกตอน
แห้งแล้ว
รอบที่แล้วมัน
โอ้
ตุ่มเดียวอะ
ย เพลง
ไม่ใช่โจ
สุดท้ายก็ว่างเปล่า
เอ้ย 15 นาทีพี่ไปรอหน้างานเลย
พี่แล้วเมื่อไหร่จะเข้างานเนี่ยพี่ไปไหนอีกเนี่ย
รอหน้างานเลย15 นาที
อะไรก็ไปนี่ไงอันนี้คือเราลองเข้างานเลยเหรอ
ไปเลยไปหน้างานเลยพี่จะไปไหนอ่ะ
กูถามจริงเหอะมึงไม่รอเด็กพวกเราเลยเหรอ
เอ้า พี่จะไม่ไปจองที่ก่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าเด็กแดนเราอะมัน
แล้วเด็กเราเคยรอเราปะ
นี่มึงดูดิเนี่ยรอเมื่อไหร่สัตว์เต็มไปหมดเลยนี่
กูไม่เคยกลัวแม้จะโดนลุม
มึงดูดินี่
เฮ้ยพี่มีข้างในมีเรื่องพี่
เอาง่ายๆนะถ้าตอนนี้คุณอยากให้พักรบผมขอฉี่ใส่ขาพวกคุณหน่อยได้ปะ
คุณ
ได้ปะ
แต่คุณจะหยามผมอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะเว้ย
ถ้าขอโทษแล้วมันหายอ่ะ
แล้วมันจะไปว่าทำไม
เอ้ยเอาดิ
เอ้าแล้วจะไม่ขอโทษอ่ะ
ล่ะคำพูดอ่ะ
เอาดิ
เฮ้ย
เอาแม็กดิ
เอาเลย
ไอ้
เอาดิพี่เด็กบ้านเอาดิ
อย่าเล่นแบบรุ่นดิวะ
มาดิเขามีเรื่องเฮียมาดิ
พี่
เอา
อย่าเล่นแบบรุ่นดิวะ
อยากเสียเลือดว่ะเด็กบ้านอยากเสียเลือดว่ะ
อย่าเล่นแบบรุ่นดิวะ แป๊บนึงลากเพลงก่อน
เอามาดิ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 
มา
ไปเลยปะ
ไอ้อย่าเล่นแบบรุ่นดิวะอย่าเล่นแบบรุ่นดิเฮ้ย
ไม่มี
ไม่มีแหวนรุ่น มา
มันเป็นเสน่ห์ของสายนี้วะ
ค่อย
มาสอนให้กูเอาตัวรอด
มาต่อยเอาตัวรอด
มาสอนให้กูเอาตัวรอด
ขนกเว้ยเฮ้ยก็ทำหมอสุนินกูเหรอ
เฮ้ยโอ้โหมิ
กนกเว้ย
กนกเว้ย
ไอ้แหวนรุ่น
วันนี้จะมาทำฟันนะโยโยโยจัดฟันให้เด็กช่าง
เดี๋ยวกูขัด เอง
เฮ้ยพวกมึงหยุดพวกมึงหยุดสอหอมาสอ
นะโย
ไอ้อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
หอมาสอหอมาสอหอมา
ต่อมาต่อหอมา
สอหอเฮียสอหอเว้ย
อยู่ก่อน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 เว้ยอยู่ก่อนเว้ย
กระทืบสอหอ
ดิออกไปเลยสอหอดิ
เอ้ย
เฮ้ยมึงลงมาดิเฮีย
เอ้ยเพิ่งนอน
ลงมาดิ ลงมาดิเฮ้ย
ไม่เสียวหรอกเฮีย
มองว่าเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะ
เอามาถิ่นกูเหรอ
มองเป็นเสน่ห์ฝ่ายนี้ไว้ฮะ
มาสอนให้กูตัวรอด
ย้ำกลับมา
สอนให้กลัวตัวรอด
เฮ้ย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 
เอามาดิเฮียเอามาดิใครเปิดกู
จะตีใครอะไรดูรุ่นด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยคุยก่อนเลยมา
ใครเปิดกู ไม่คุยเว้ยทั้งนั้น
ไม่คุยแล้ว
มาหลายรอบแล้ว
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย เอาไปให้หมด
เอาแม่งเลย
ไม่ยี่มันเปิดกู
แม่งจริง
มึงหลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้ว
มึงหลายรอบนะมึงหลายรอบนะตั้งแต่ที่กูเอาขี้ปาดหน้ามึงไปอ่ะมึงแค้นกูเหรอวะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เหม็นเลยสัตว์
เอาแม่งดิ ก็เอาแม่งดิ
เฮ้ยตอนแรกผมสีดำเนี่ยแต่กูเอาขี้ปาดหน้าไปที่ผมสีเหลืองเลยนะวะ
มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เฮ้ยกูแค้น
เฮ้ยต่อยเด็กบ้านกูเหรอต่อยเด็กบ้านกูเหรอ
กูแค้น กูแค้น กูแค้น
มาดิวะ
มันหุกไอ้สัตว์มาดิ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 ตัวนี้ตัวนี้สัตว์ตัวนี้ตัว
มาดิมาดิมาดิ มาดิ
เอาดิ
นี้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวนี้สัตว์ตัวนี้เหี้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาดิ ตีลาปะแตงกูเคยแล้วที่เจ็ดกับมึงก็เคยทำไอ้พวกเรื่องเร็วเรื่องระยำมากูทำมาก่อนเว้ย โอ้ยทำตัวเองเดือดร้อนเลย
ตัวนี้ตัวนี้
มาดิ
มึงเก่งมากเหรอมึงเก่งไม่ใช่เหรอมึงเก่งไม่ใช่
ส่วนกูดิมาดิหัวโคตรเหม็นเลยตั้งแต่กูขี้ปาหน้าไปอ่ะ
สวนกูดิสวนกูดิ
มาดิ มาดิมาดิ
เอา
เอามาสั่งเอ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 ามาสั่งเอ
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
โอ้ยบัตรใครแรงเหลือเกินบัตรใครแรงเหลือเกินต่อยเดียวจะตาย
เอาตรงมาตรง
ไอ้ลูกพี่กูเหรอนักเลงเขาไม่ลุมนะนักเลงเขาไม่ลุมนะเอ้า
มาดิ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 
เอาดิ
เอาดิเอาดิขี้ปาหน้าอีกรอบนะมาดิมาดิมาดิ
ปากเหม็นด้วยเหี้ยปากเหม็นมาก
เฮ้ยต่อยหลังพี่กูเหรอต่อยหลังพี่กูเหรอต่อยหลังพี่กูเหรอ
กูแดนสี่
วิ่งไม่ได้
มาเลยมาเลยมาเลย
พี่เด็กแดนเมาพี่ พี่เด็กแดนเมา พี่เด็กแดนเมาพี่เด็กแดนมีคนเมา ต่อยหมอสุนินกูเหรอมึงต่อยหมอสุนินกูเหรอ มึงต่อยหมอสุนินกูเหรอ
ทำแดนกูเหรอ
ต่อยพี่ต่อยพี่เอามันพี่มาต่อยเด็กแดนเราพี่
แล้วกูมาไอ้สัตว์
ไม่ยอมก็
มันต่อยหมอสุนินพี่
พี่อะไรนั่นพี่อะไร
เอาดิเอาดิ
พี่อะไร
เอาดิเอาดิเอาดิตีลังฟันแทงกูเคยแล้วที่เต่งกับมึงก็เคยทำไอ้เรื่องเร็วๆเรื่องระยำมากูทำมาก่อนเว้ย
หนกเฮียอะไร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 สกปรกหรือเปล่าเฮียหนกเฮียอะไรหนกเฮียอะไรหนกเฮียอะไร
นี่ไงนกนก
เฮียอะไร
นกเหรอ
นกเหรอ
เอามันเอามัน
นกเหรอ
ให้กูวิ่ง
นกเหรอนกเหรอ
พี่อย่าต่อยกันเองพี่ทีละคนดิพี่
ข้างมันข้าง
มาเลยเอาโทษครับ
มากระดกเว้ยกระดกเว้ยกระดก
หนึ่งหนึ่งเปล่าไอ้กระโดกหนึ่งหนึ่งเปล่า
มาหนึ่งหนึ่งเลยมากลางถนนเลยกลางถนนเลยมาเลย
ผมเองพี่อันนี้ผมเองอันนี้ผมเองพี่ปล่อยมันผมเอง
เดี๋ยวขอหนึ่งหนึ่งเลย ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยว
ผมเองพี่ผมเอง
เดี๋ยว
มีหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ช่างเด็กช่างไม่มีหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มันจะมีโรงเรียนไว้ทำ
โดนกูหลอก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 มาลุมกระทืบโดนกูหลอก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 มาลุมกระทืบ
เดี๋ยวกูเอาขี้ปาหน้าอีกรอบนะ มา
มึงดูอินนะมึงดูอินนะ
กระดกเว้ย
มึงดูอินนะเอาขี้ปลาเหรอ
มากูกระดกเว้ย
กระโดดยี่อะไร
มาเลยกระดกเว้ย
เหี้ยตกปรกไอ้สัตว์
กูกระดกเว้ย โอ้มึงอะสกปรกเหี้ยโดนกูเอาขี้ปาหน้าไงเหี้ยมึงมากูกระดกเว้ย
เปลืองเลยน่ะ
กูกระดกเว้ย
รวยมากใช่ปะมึงรวยมากใช่ปะไอ้กระหนกมึงรวยมากใช่ปะมึงรวยมากใช่ไหม
กูกระดกเว้ยกูกระดกเว้ยเอ้ยกูกระดกเว้ยกูกระดกเว้ย
นกแน่นกแน่นกแน่นกเลือดนกมัดกูแน่นกกูแน่เฮียนกกูนกมัดกูแน่นกมัดกูดิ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 
นกเหรอนกเหรอไอ้สัตว์นกเหรอ
เจอของเจอของ
แม่งมีตัว แม่งพกตัวมา
เพื่อคำว่าจ่าฝูงกูคิดว่านี่คุ้มนะเว้ย
ใช่
ฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเจอ สายตาเธอมันทำให้ใจไม่ดีเธออย่ามองมา